สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com แล้วก็ YouTube ช่อง Oneworld Planet นะครับ ก่อนอื่นจะมา อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง YouTube ในช่อง Oneworld Planet ซึ่งเป็นเรื่องของ เพลงแปลนะครับ เพลงสากลแปลไทย ซึ่งผมทำเอาไว้ตอนแรกๆ มันก็จะเป็น เรื่องของไดอารี่เฉพาะส่วนตัวของผมที่เก็บไว้เป็นการส่วนตัว เอาไว้ดูไดอารี่แต่ว่าเปิดเป็นสาธารณะไง แต่ทีนี้ตอนหลังๆมีคนตาม พอจนถึงช่วงที่คนตามเกิน300คน ผมก็เริ่ม คิดแล้วเอ๊ะแล้วเขามาตามดูเราเรื่องอะไร หรือว่าเขาชอบดู วิวภาพถ่ายในต่างประเทศในที่ที่ผมไปนะ ผมก็เลย ทำเป็นหลากหลายลักษณะ ก็คือมีทั้งในเรื่องของ แปลเพลง แต่ตอนแรกๆช่วงที่ผมเดินทางอยู่นะครับ ก็จะมีการ มีเพลงไทยด้วยก็เป็นตามอารมณ์อ่ะ มีเรื่องของงอนง้อน้อยใจอะไรพวกนี้ก็จะมีเพลงไทยเข้ามาอยู่ แต่ดูแล้วมันก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเรื่องส่วนตัวเกินไปนิดหนึ่งก็เลย ปรับมาเป็นเรื่องของเพลงสากล ซึ่งเป็นเพลงสากลแปลไทยมันก็จะ มีอะไรหลากหลายนะครับ เช่น นักศึกษานักเรียนที่ต้องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษใช่ไหมก็จะมีการแปลเพลง ออกไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะดูจาก Education Park แล้วก็พอหลังๆมาก็จะมีการเกลาให้ สละสลวยขึ้น แล้วมันก็ไม่จบแค่นั้นมันก็จะมีเรื่องของเป็นเพลงญี่ปุ่นแปลไทยด้วย นะครับ แต่เพลงญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างยาก มันก็เลย ยังมีไม่ค่อยเยอะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆน้องๆถามมาเรื่องลิขสิทธิ์ ผมก็จะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับ เรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยแป๊บนึง เรื่องของลิขสิทธิ์ไม่มีปัญหานะครับ YouTube เขาก็จะมีอีเมลส่งการแจ้งเตือนมาให้เราอยู่แล้วใน ทุกๆเดือน ว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะ มันจะไม่ได้รายได้ สำหรับผมนะสำหรับช่องผม ซึ่งผมก็ไม่ได้หวังจากรายได้จากยอดวิวของ YouTube อยู่แล้ว แต่รายได้ที่ผมทำแล้วมันจะมีขึ้นไปบน จาก YouTube ก็คือผมแปะพวกคูปอง Agoda หรือที่มีฝรั่งก็ทำเว็บ Agoda Code ไว้เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีในเรื่องของการจองโรงแรมผ่าน Agoda ซึ่งผมเป็น partner นะเป็น Affiliate หรือจะเป็นการแจกคูปองของ Lazada หรือ Shopee ก็แล้วแต่ที่แปะไว้ใต้คลิปนั่นแหละ อันนั้นแหละจะเป็นรายได้ของผม ส่วนในคลิปที่จะหวังได้โล่ จากผู้ติดตามหรือจะได้เงินรายได้จากผู้ติดตาม ไม่มีนะครับ แต่รายได้สมมุติว่าเพลงของ Michael Learns to Rock หรือว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของเพลงใดๆก็แล้วแต่ ในแต่ละประเภทก็แล้วแต่ มันก็จะไปตกเป็นของเจ้าของเพลงครับ แล้ว เขาก็จะได้ประโยชน์ไปโดยตรงด้วยแต่มีผมเนี่ยเป็นคนที่โปรโมทให้โดยที่ไม่ได้อะไร แต่เป็นการที่เราจะอาจจะไปแปะสินค้าที่เกี่ยวข้องเอาไว้ในคลิปนั้นๆหรือเป็นการแปะ การเชื้อเชิญโฆษณา เชิญชวน ไว้ที่ใต้คลิปนะที่ผมไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดเอาไว้นั่นแหละประมาณนี้ ดังนั้นแล้วไอ้เรื่องที่ เป็นห่วงผมเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ต้องห่วงครับ เขามีข้อโต้แย้งอยู่แล้ว YouTube ก็เป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่เขามี ทีมงานทางกฎหมายระดับโลกนะครับแล้วคอยดูแลอยู่เขาก็จะมีอีเมลมาบอกผมประมาณว่า คุณไม่จำเป็นต้องลบคลิปนี้แม้จะติดลิขสิทธิ์แต่ว่ารายได้จะตกเป็นของเจ้าของเพลงแล้วก็จะมีรายละเอียดอยู่นิดนึงก็คือ เช่นที่ว่าบางประเทศเพลงนั้นๆจะไม่สามารถเผยแพร่ได้ ก็มีอยู่หลายวงอ่ะที่มันเผยแพร่ไม่ได้ แต่ไม่ได้ทุกประเทศนะครับก็แปลกนะเพลงของศิลปินเดียวกันแต่ว่า YouTube จะออนไลน์ให้เฉพาะบางประเทศ เขาอาจจะแบบ ลิขสิทธิ์ไว้เฉพาะ ให้คนในประเทศนั้นได้ดู music ต้นฉบับเท่านั้นแต่บางประเทศอื่นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็อนุญาตให้ออนไลน์ได้ให้ดูได้แล้วก็ทุกๆยอดวิวก็จะมี เก็บไปทบเป็น กับ ต้นฉบับนะครับ แค่นี้ก็เคลียร์แล้วนะว่า ไม่มีผลในด้านลิขสิทธิ์ครับ มันถึงออนไลน์ได้ไงไม่งั้นเขาก็บล็อกไปแล้วบล็อกแล้วก็บัญชีอาจจะถูกปิดด้วยซ้ำแต่เหตุผลที่ทำมันก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้น มันเป็นเรื่องของความชอบแล้วก็มีช่องที่แปลเพลงอย่างเงี้ยเยอะเลยเขาก็ไม่ได้หวัง ผลกำไรใดๆ แล้วก็ ช่องแม่แบบของผมก็ แอนโดรเมดาจูนของพี่สันก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผมเองก็ยังอยากจะแปลเพลงอยู่ไปอย่างนี้สัก พักนึง เรื่อยๆก็ เล่าให้ฟังแค่นี้เห็นห่วงกันจากเรื่องลิขสิทธิ์ ผมทำคลิปผมจะทำ เพจผมก็ต้องรู้สิว่าอะไรลิขสิทธิ์มันมีข้อจำกัดอยู่แค่ไหน นะครับก็อธิบายไว้แค่นี้แล้วว่ามันไม่มีผล ส่วนคลิปไหนที่มันมีผลจริงๆอ่ะเขาจะเตือนมาเลยมันจะขึ้นเหลืองมาเลย เราต้องไปลบ หรือเขาบล็อกเขาก็จะตัดแต้มเรา เพราะฉะนั้นคลิปที่ยังออนไลน์อยู่อ่ะ บอกเอาไว้เลยครับว่ามันอยู่ได้ นะครับ ไม่เชื่อ ใครลองเอาคลิปที่ ตัวเองคิดว่าเอาไปตัดต่อกับเพลง ที่มันจะโดนลิขสิทธิ์แล้วเขาไม่อนุญาตให้เราใช้ดูสิแล้วก็เอาไปลง มันจะโดน YouTube แจ้งเตือนแล้วก็บล็อกเลย มันออนไลน์ไม่ได้หรอก ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับแต่ อธิบายได้แบบนี้แหละ ก็ผมก็ทำ เป็น ในระบบออนไลน์แบบนี้มา นานแล้วนะแต่ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆไง มัน อยากจะบอกว่า ทุกๆปีมันจะมีการอัปเดตมันจะไม่เหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องราวก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับ นี่ไอ้เก้าอี้เนี่ยได้มาจาก TikTok แล้วได้มาเท่าไหร่ รวม ไม่กี่บาทหรอก ก็มันทำเป็น Affiliate ได้ในทุกๆสินค้าที่เรามีอยู่ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย